ใครที่กำลังมองหาเตาปิ้งย่างขนาดใหญ่ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะรุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดไซส์พิเศษเตาถ่าน1หัว
ขอ ค่ะ เตา
เตาปิ้งย่างใหญ่1หัว สีเทาค่ะรุ่นนี้เหมาะสำหรับต้มตุ๋นนึ่ง
ค่ะ
หรือปิ้งย่างค่ะเตาถ่านที่ร้านเราเป็นเตาถ่านประหยัดพลังงานเติมถ่านรอบเดียวก็อยู่ได้หลายชั่วโมงค่ะรุ่นนี้สามารถวางหม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์
ค่ะ เติม ค่ะ
60 ได้ค่ะทำกับข้าวพร้อมกันทีเดียว2เตา
ค่ะ
ไม่เกิดอันตรายแน่นอนค่ะด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้
ไม่ ค่ะ
10-20 ขวดสำหรับใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาแบบนี้
สำ
ก็รีบเข้ามาจับจองกันนะคะ เพราะทางร้านยังมีให้เลือกมากกว่า 60 แบบทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืน
มี
และมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะทางร้านยังมีบริการจัดส่งทั่วประเทศทางขนส่งจะยกวางให้ถึงที่พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ทาง
ทางร้านจ้างรถขนส่งเอกชนมีรับประกันสินค้าตลอดการขนส่งค่ะสินค้าถึงมือลูกค้าสวยตรงปกแน่นอนค่ะส่วนท่านใดที่อยากเข้ามาชมสินค้าหน้าร้านหน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะสินค้าดีและบริการดีแบบนี้มีที่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ
ค่ะ สิน ส่วน สิน
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ